ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนาๆและตกปลาทุกท่านนะครับ ก็มาเจอกับผมในช่องตกกับตา Street Fishing นะครับ วันนี้ เลิกดีอีกแล้วนะมาอยู่กันที่ ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะสัตหีบด้วยครับ สัตหีบนะอ่าวดงตาลนะ มาลงเรือนะครับ ตกปลาหมึกนะ ครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกก็ที่เกาะลานนะ อันนี้เรามาซ้ำกันนะ แล้วเวลาประมาณสัก2-3 เดือนผ่านไปนะครับ ก็อยู่กันกับ เพื่อนผมคนนี้เลย
สวัสดีครับ
นายนะครับ ช่อง นายเต่า Fishing Family นะ
ครับ
คนแบกผมเองนะคนนี้
แบกอุปกรณ์มาเผื่อ
นะครับ แบกอุปกรณ์ด้วย นะ ก็ประมาณนี้นะครับ มากับสี่คนนะวันนี้แล้วก็นี่ครับพี่เวียนะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ โอ๊ตนักล่าคนนึงไม่รู้ไปไหนไปขี้มั้งไหน
เข้าห้องน้ำ
นะครับก็เดี๋ยวเราลองดูวันนี้เราลงกระต่ายนะครับไต๋ยุทธ สัตหีบนะเดี๋ยวลองดูว่าเป็นไง ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงกว่าแล้ว ก็รออีกคนนึงเขากำลัง ปล่อยปลาวาฬลงอ่าวอยู่นะ ก็เดี๋ยวไปลุยกันครับว่าจะเป็นไง ครับ
น้ำไหลอยู่ ตามเสียบข้างหลัง
อันนี้ก็เสียบได้ข้างบนได้ไหม
ข้างบนก็ได้
โอเคครับนี่ก็กำลังจะลงเรือแล้วนะ
ฝั่งนู้นก็มีเสียบได้
ได้ครับ
อ๋อช่วงนี้ปลาหมึกเยอะนี่ออกไปตกหมึกกันเหรอคะ
และ
คันไหนที่จะใช้ตกก็เอาไปไว้ข้างหน้าได้เลย
หมึกหรือปลา
คันนี้ไม่ได้ใช้ครับ
อันไหนไม่ใช้ก็ไว้เสียบไว้ตรงนี้
ได้
นี่เอาเสียบไปนี่
เหรอ
ก่อนเพื่อนแล้ว
เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเรือมาแล้วนะ เดี๋ยวลองดูครับเข้าหมายแรกกันนะ ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นในการมาแล้วพี่โอ๊ตโอ๊ตนักล่า
ฮะ ครับ
<laughs> หลังจากไปขี้มา
เฮ้ย หลายรอบด้วยแบบเนี้ย3-4 รอบเนี่ย
โอเคเดี๋ยวลองดูครับว่าจะเป็นไงครับ ก็วันนี้น้ำนิ่งนะถือว่าน้ำนิ่งไหม
น้ำ เรียบเลย
น้ำเรียบนิ่งเลยนะ ลองดูครับ
น้ำสวยด้วยวันนี้
ก็เราเป็นลำสุดท้าย
อ๋อ
ที่ลงนะครับ
ไม่รู้ไปบ่ายอาจเจอฝนอาจจะเจอฝนนะ
ครับ ไม่แน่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 ครับก็เรือลงไปแล้วกี่ลำนะนาย
ไม่แน่ไม่แน่
ฮะ
4-5 ลำแล้วมั้ง
น่าจะประมาณนะเล่นด้วย
ประมาณ 4-5 ลำนะครับ
เราอยู่ที่ดวง
นะ
อยู่ที่ดวง
โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูหน้าหมายกัน
และฝีมือด้วยครับ
เอาเก็บไว้คันนี้10 ลันวะ
ใช่ฮะ
ไอ
ผมว่าจะ
ถึงแล้วครับทริปแรกเราเป็นทริป
ต่อไปแล้วก็เก็บข้างหลัง
เป็นหมาย cast นะครับหมาย cast
แค่
ใช้โยเท่าไหร่ไม่รู้ พอว่า
เลย
2.5 ถึง 3.0 3.5
3 2 5พอแล้ว
ตึงไหม
แล้วแต่สัตว์
ตึงนี้
ไหน ตึงไว้นิดนึง เพราะว่าไม่น่าจะใหญ่ขนาดนั้นนะมั้ง เนี่ยพอแล้ว
โอเค
นี่นะตาลใช้ตัวนี้
มานี่
ตัวหมานตัวเดิม
มาครับแล้วต้องถ่วงตะกั่วไหมไม่ต้องนะ
ไม่ต้อง นี่ผมลองลงอันนี้ดูสิ
ลองดูก่อนถ้าไม่หนักใจก็ ถ่วง
ไม่ถ่วงแล้ว25น่าจะพอจมอยู่
ลองดูครับว่าจะเป็นจังได
โอ้ย
ตีปล่อยตกพื้นเหมือนเดิมนะได้
ได้ฮะหวดเข้าไปแล้วก็ตีปล่อย อาจารย์อยู่ข้างหน้าอ่ะ
มาครับลองดูไม้แรก
ไม่ใส่นะพี่ตะกอน
แว่นเป็นไหนวะ
โอ้ยไปถูอะไรกันเนี่ย
อ้าวแว่นไม่เอามาด้วยกูเย็บเป็ด
หรือหมดทุกอย่างก็เห็นนะ
ก็มาเว้ย รู้ดีนะไอ้เบียร์มันค้นแล้วเหรอ
ปล่อยจมไปก่อนเลย ครับ โอ้น้ำแม่งลึกนี่หว่า
ลึกลึกลึกนะปล่อยยาวๆเลย ผมต่อกล้องก่อน
น้ำแม่งลึกนี่หว่า น้ำลึกแล้วก็ปล่อยไปเลยนะยาวๆนะทุกคน
นาทีนู้นน่ะตรงนู้นน่ะ เหลี่ยมนู้นน่ะ
สอบ เอ๊ะไปไหนล่ะ
น้ำโคตรลึกเลย
นะครับนะถึงหมายไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ลุยกันดีกว่า ตีอย่างเงี้ยแหละเพราะว่าเรือมันพัดไปนู่นแล้วนะ
อันนี้มันจมช้าอะไรตัวนี้
ไม่ช้านะ ก็กลางๆครับ โอ้ออกข้างนอกเฉย
โหนี่ปล่อยยาวๆเลยเนี่ย
ถึงพื้นแล้วมั้งก่อนนะ
ยังวิ่งอยู่เลยสาย
ฮะ
วิ่งอยู่เลยนะสาย
อ๋อมันวิ่งอย่างนั้นนะฮะ มันวิ่งอยู่แล้วน้ำมันไหล
อ่ะ
กอตึงนะเจอ
ปุ๊บเปี้ยหาย มีบทเรียนแล้วไอ้นี่บทเรียนเยอะ ตัวสาวไงเหี้ยเปี้ยหาย
สายเปียบเหรอ
นะ
สายเปียบ
มันนั่นแหละเปี้ยเปี้ยเปี้ยหักโอ้หายหาย
โอ้ยผมว่าไม่ลงแล้วเนี่ย
มันไม่ลงนะ
ไม่ลงเลยเดี๋ยว
สู้เลยนะเหมือนกุลีกีเลย ไม่สู้เลยเลย เนี่ย
เรียบร้อยอุก
ตัดแล้วไอเทมมาได้ยังไง
มาได้ไงวะ
ได้ยังไงใส่ทีมนะไม่กล้าจับ
มือจับดิอย่ากลัวดิ
บ้า
ตัวนี้ห้ามจับไว้ตาล
ทำไมอ่ะ
มีพิษ
มีพิษ
เหรอ
ตรงคีบอ่ะ
เก๋าเลยนะ
เป็นเก่ากัน
รู้เรื่องไหมอ่ะ
โอ้โห
บู
ล้าวอ่ะชาข้างล้าวอ่ะลองดูดิ
โอ้โหลอง
โคตรปวดอ่ะ
ได้ปวดแขนนะตอนเนี้ยโดนนะโดนแล้วน่ะ ขอเลยเร็วๆปั๊มปั๊มเร็ว
เพื่อนกันป่ะตัวเดียวกันป่ะ
ปั๊มเร็วไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
ปั๊มมาปั๊ม
น่าจะเป็นตุ๊กแก ปั๊มมา
ปั๊มมาปั๊มมา
ปั๊มมา ตาโดนแล้ว
โอ้ยกับป๊อต
กับปอดตัวแรก
กับป๊อตกับป๊อต ต้มยำอร่อย
จิบเก็บแล้วเนี่ย
แต่เองจะกินไหมล่ะ
เล็กไป
ไม่เอาหรอก
มันอยู่ประมาณนี้นะกับป๊อต
แล้วงี้มันมีพิษไหม
ดีกว่านี้มันเล็กเกิน
กับป๊อตกับป๊อต
มีพิษไหมเนี่ย
ไม่มีไม่เป็นไรตัวนี้จับได้ไม่ลบไม่โดนไม่เป็นไร
เหงือกคมนิดหน่อย
ตัวแรก
เอาครีมไปตาน้องครีม
น่าครีมผมก็อยู่มีอยู่
ไอ้ป๊อตไอ้ป๊อต
ไอ้ป๊อตเพื่อนญาติ
มารับแขก เอาตุ๊กแกอร่อยกว่าเยอะ
ตายห่าแล้วไอ้ป๊อต
ไม่ตาย
สายบัว
เดี๋ยวลง
แดกติปเปอร์ซะด้วยนะ
เอาเลย
ก็
สายต่อ
หลบฝนอยู่นะ ตอนนี้เละเทะกันเลยนะครับตัวเปียกหมดเลยตอนนี้เป็นชั่วโมงนะ
โอ้โหอย่างหนัก
ผมยังไม่ได้หมึกเลยนะ แต่ว่าเขาได้หมึกกันทุกคนแล้ว ตอนนี้
นี่ไง
อะไรล่ะ
หินไง
ได้หมึกได้หมึก
เพลงแป๊บเดียวแม่งเอาละพี่อาคาร
ได้หมึกกันทุกคนเลยนะ แต่ผมยังนะเดี๋ยวลองหาตัวครับ นี่ก็บ่ายโมงแล้วมั้งนะ
น่าจะได้นะ
น่าจะได้แล้วยังไม่ได้หมึกสักตัวเลยนะโอเคครับเดี๋ยวลองหาตัวกันก่อน
กอมาดิ ไม่เป็นไรกอมาแล้วก็กอมาเลย หลุดให้ตาลปล่อยก่อน
ตามทีทูน่านี่เหนื่อยจัง
มีสมองอยู่เหรอ
นั่นแหละ โดนแล้ว เอาแล้วน้ำตาลโดนแล้วครับ ลองกิ๊กกิ๊กแล้วลองกิ๊กกิ๊กแล้ว น่าจะตัวไม่โต
โตบ้าเลย
ไม่โตนะมันลอยมาแล้วนะ
ปลาอะไรวะเนี่ย
ไอ้ป๊อต
สกีมาเลย
เออ
กับป๊อต
เชือกเกือบถึงพื้นเลย
ป๊อตมีสายบัวปะ ป๊อตป๊อตป๊อต
ป๊อตอะไร
ป๊อตป๊อต ตัวอย่างนี้
โอ้โหวันนี้กูได้ป๊อตสองตัวแล้วนะไอ้ศพเป็ด
แม่งโดดแล้วแม่ง
เสียดายนะ
มันโดดไกลเกิน
ถ้ามีป๊อตอะแสดงว่าพวกมีพวกเก่านะจ๊ะปล่อยเคาะดูดีกว่า มันยังไม่เจอตัวแรกเฉย ตัวแรกเราวัดแรงกว่าทุกตัว <laughs> ทุกคนจะใส่ปึ้งปึ้งหมดอะ
นี่วะ มันทีดึงนะรู้มันดึงนะตัวใหญ่รู้เลยปักเลยอะ
มันยังไม่เจอตัวแรก ไม่เห็นแม่งไหลเร็วเถอะวะ
แผ่นแรกนี่เอ้ยโยเบสิก มีสมเลย
ไม่ลงเลยนะ ถ่วงตะกั่ว drop shot แม่งดีมั้ง อ่ะ
โดนแล้วนะ มาแล้วมาแล้วปลดล็อกปลดล็อกเบรกขวา
ขวาไป
ตัวแรกเย็ดเข้
ด้วยพี่ปล่อยเบรกไว้ก่อน
มี
มาแล้ว
ตัวแรก
ไซ
มาแล้ว
ไอ้จัดเอ
มีไซ
ตัวแรก้มาแล้วเว้ยตามมาแล้ว
ย
ต่ออย่างเดียว
เว้ย
ต้องเสียงดังพี่
มาแล้วตามมาแล้วเว้ยตา
ตามโดน
มาแล้ว
เดี๋ยวพวกไปจอดเชือกข้างเรา
ตัวแรก
ตามมาแล้วตาครับเป็นไงครับมือเป็นไงครับ
บ่ายสามกว่าครับทุกคน ใช้ดี
มายกมายกมา
ใช้ดี โอ้โห
นี่ครับหมึกของน้าตาลครับนี่หมึกน้าตาล
ดูหมึกน้ำตาลครับ
สุดยอดเลยโอ้ยอุ้ยเอาช่างมันสุดยอดเลยนะไซส์
โอ้โห
ระวังพ่นนะน้ำในท้องมาเต็มเลย
โคตรดีเลย โอเคครับไป
โอเคนะ
สายดีครับตัวแรกของน้าตาลครับ
ตัวแรก โอ้โหก็จะมา
เป็นไงเชื่อยังตัวนี้ก็โดนเห็นไหม โดน
ตีไปทางไหนพี่ตีไปตรงหน้าแล้วปล่อยมันไหลไปเหรอ
ตีออกไปนู่นออกไปเด็ดนิดเดียวเองออกขวา
ข้างๆเรือเดี๋ยวมันไหลเอง
เนี่ยนะ
ออกขวาไม่ได้ตีทางนู้นออกขวา
ปล่อยเลยครับ ไหนตรงไหนหน้าตาลลงตรงไหน
ก็เนี่ยผมก็ตีตรงขวาเนี่ย
ได้ เดี๋ยวมันเอียงมา ไปลุยกันต่อฮะ
ตีกันได้เลยนะ เก็บไกลอยู่
ฝั่งนู้นเดี๋ยวมีกระแสเดี๋ยวไปหาใหม่
ไม่เอาแล้วตรงนี้มาทางนี้เราตามตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวหาก่อน กระแสนั้นหมดแล้วแหละ
กระแสนั้นมาฝูงนี้ดีกว่าฝูงนี้เยอะ อาจจะได้1
หั
กับ 3ไม่แหละ
ว
โดนน้าตาลโดนแล้ว
โดน
โดนด้วย
อันนี้รู้เลยว่าแม่งจับ
อ้าว
อันนี้รู้เลยว่าแม่งจับ
บอกเลยผมให้ผมสร้างกระแสนะ
อันนี้รู้เลยว่าแม่งจับ
โดนนะตาโดนแล้ว
ต่อเร็วเลย
ตัวที่สองมาแล้ว
นับหนึ่ง เล็กใหญ่นับหนึ่งโหตั้งแต่กี่โมงวะ
โอ้โหตั้งแต่กี่โมงเนี่ยเช้าพี่
หลับแล้วหลับอีกอ่ะ
อีหลับแล้วหลับอีก
เพิ่งเจอโยตัวนี้ไงโยตัวนี้กินดีไง
โยแม่งโยหมาเนี่ย
โยใครวะ
ขอเลย
เฮ้ย
ขอกลับบ้านเลย
หาซื้อยาก ตอนนั้นเขาปัด
หาซื้อยากก็ขโมยเดี๋ยวไม่ยากเลยล่ะ
ได้โยงอย่าโยยขโมย นี่อะไรวะปักก็ได้วะ บีบีอ่ะ
นี่ไอตัวเนี้ยผมรู้เลยนะว่าจับ ตัวเนี้ยรู้เลยว่าแม่งจับ อาการต้องบอกเลยว่าแม่งจับแน่ๆเลยวัด
เอาของนี้ก็มาเว้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยหลุด
แหม
พื้นแหละ
มันยังอยู่ เดี๋ยวผมตามไปแป๊บนึง
ไม่ให้น่าติดดินนี่แหละ
รอบลำแล้วทีนี้ ข้างหน้าก็อาจจะมีนะหากระแสกันไหม
เดี๋ยว นี่ให้สร้างกระแสสร้างกระแสให้
เอาสร้างข้างหน้าแล้วทีนี้ไต่ เอาดิโดนปุ๊บผมก็หันไปฝั่งนู้นอีก
แต่โดนเราตาม
เออ
สายแม่งต้องตึงตลอดมันจะได้รู้ว่าแม่งจับ
ใช่ เนี่ยน้าตาลจูงคันแบบเนี้ย
สายหย่อนไม่ได้ถ้าสายหย่อนปุ๊บมัน
เออ
เนี่ยน้าตาลจูงคัน
เราไม่รู้เซนส์ไง
ใช่ผมใช้
ออกข้างเนี้ย
สายหย่อนบางทีมันจับแล้วมันปล่อยเลย
วิธีจูง ใช่เมื่อกี้จูงคัน
จูงคันเอา เนี่ยเวลาตกเกาะนอกก็ใช้อย่างเงี้ย
โอ้ยหลุด
เอาผมมวยนะผมมวยนะ
หลุด
กินทั้งหมันไส้
อันนี้ไต่ก็ทำลาบ ปลาหมึกให้เรากินนะปลาหมึกสดนะครับตอนนี้กำลังทำอยู่
อร่อย
ง่ายๆนะไม่ต้องปรุงอะไรเยอะก็นี่เลย ทำหมึกเสร็จแล้วปุ๊บก็ใส่ลาบน้ำตกของรสดีแล้วก็เขย่า แล้วก็กินได้เลยง่ายๆ
ถ้ามีข้าวเหนียวก็อร่อยเลย
เครื่องเคียงมีหมดแล้วครับจานเจอเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไง นะ
แบบ
ครับ มาแล้วนี่ ซาซิมิ เปลี่ยนบ้างนะจากซาซิมิก็มากินอันนี้กันบ้าง ลาบปลาหมึก เห็นก็สะดุ้งแล้ว แค่เห็นก็สะดุ้งแล้ว
ถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวเราลองชิมดูดิว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะตำรวจกันเลย
แซ่บ แซ่บละ
อร่อยเลยอ่ะ ทุกคน แล้วกินกับผักด้วย
สาวสาวแป๊บเดียวเหนื่อยอะ
นี่นะกินคู่กัน
หวานกว่านี้ไม่มีแล้ว
เคยกินไหมตา
เคยกินแต่ซาซิมิพี่
อันเนี้ยครั้งแรก อร่อยแรก
ลองหัวครับ
เดี๋ยวดิอย่ายิงอย่ายิง
ไม่ใช่จุ่มลงไปปุ๊บแล้วแม่งชามเขาหาย
ผมไม่โดนเมื่อกี้นี่
มาแล้วครับตัวที่สาม
ไหนตึงเว้ย
ไอ้เหี้ยกระชากไปแล้วไอ้เหี้ยนี่ใกล้ๆนี่
ตั้งกระแสอีกแล้ว
แสอีกแล้ว
มาแล้วตัวที่สาม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ้าว
ยกลอยพี่ยกลอย
โอ้โหโหโหแม่
โอ้โห
สายใหญ่ด้วย
สายดีนะ
เลยนะ อ้าวโอ้โหตับกัน
ใครข้องใครเนี่ย
ผมไม่ได้ห้องตีผมไม่ได้ผมตีเข้าไปนู่นเลย
ตรงกลางพอดี
ฮะ
น้ำตื้นพี่โอ๊ต
โอ้ลื่นเลยเหรอ
น้ำมันไม่แรง
ดูดิพี่ลองมองไปที่พื้นดิ
อุ้ยโอ้โหเหี้ย
โดนเลยกระป๋องเนี่ย
โดนในเครื่องฝาเครื่องเลยพี่ โอ้โห ของใครยิงมาเนี่ย
เบียร์ป่ะโอ้เละเลย
ไม่ผมก็พี่สองคนน่ะ
ผมยังไม่ได้ปลาเลยโหล
เมื่อกี้
เหี้ยเสื้อกูชีพเละเลยกู
โอ้โหเนี่ย เต็มเลยนะ
เมื่อกี้ไม่ผมก็พี่สองคนน่ะ
สดๆร้อนๆเลย
ไม่รู้เราสองคนไม่เกี่ยวเพราะเรายังไม่ได้ตัว
โอ้ยไม่ได้ตัว
อ้าว
โดนเลย
เฮ้ยก็มาเว้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ใกล้ๆก็แดดอ่ะ
เขาชอบโยสีนี้ว่ะ
เออ มาแล้วเข้ามาแล้ว
เฮ้ย มาแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหผิวปากแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ประธานกี่ตัวครับท่าน
ตัวที่สี่ครับ
ตัวสี่อ้าวหล่อเลยเว้ย
มาเรื่อยๆเลยเทียมาก็มาเรื่อยเลยทีนี้
น้ำเย็นว่ะตาน้ำเย็น
ตาน้ำเย็นด้วยเจอโอ๊ตน้ำบ่าย
ไอ้เอ้ยเจทับอีกอ่ะ
เนี่ยมันจับอยู่แค่แนวหน้าเลย
ทุกคนหลบตาลมาแล้ว
เสียงดังก็เสียงดัง
มาแล้ว
โยยืมด้วย โยยืมหมานว่ะ
โยยืมแม่งแน่นอนว่ะไอ้ต้องซื้อที่หลังยืมมาเนี่ยผมก็ไม่เคยซื้ออยู่แล้วไอ้ยืมตลอด
เออว่ะ เสียงดังไว้มาแล้วเสียงดัง
มีเสียงอะไรมีเสียง อย่างนี้ต้องหาไซบอสมาข่ม
จะหายากนะช่วงนี้
เอาเงียบไปเลยอย่าเงียบกันดิ ปิดบ้านกันเลย โนโน ไอ้เหี้ยไปไหนอ่ะ
อุ้ยจับจับจับ
เบาเบานะตาล
แล้ว
จับจับ
ตาลจะกอแรงขนาดนั้น
ตามนะตาม
ห้ามนะอยู่เฉยกันนะ
เฮ้ยมีห้ามเลยโอ้โห
จอง
จับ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 
หลุมนี้กูขอหลุมนี้กูขอ
ใช่เปล่า
จับจริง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 
จริงเปล่า
จริงจริงจริง
หลุมนี้กูขอหลุมนี้กูขอเลยแล้ว
สับซะสะดุ้งเลย
โยนใหม่
เลยแล้วแล้วตาลกอจังหวะเมื่อกี้
อยู่เฉยกันเลยนะอยู่เฉยกัน
คือถ้ามันไม่อยู่อ่ะปล่อยไม่ต้องหมุน ตกลงไปใหม่
รีบกอเลยเมื่อกี้
เย็นที่โห
เอาแล้วนะตาลระวังนะเขาจะมาแย่งแล้วฝั่งนู้นหมดตัว
ตองฝั่งนี้
stop เลยไต่ <laughs> แม่งไปไหนแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ตีผมตีไปนี่โดนเลยเนี่ย ผมจำที่ได้ด้วยเมื่อกี้
นี่ไง
เอาตาเลย
เอาเลย
มีจอง
มันของผมมันของผม
อุ้ยใสสวยด้วยยกลอยพี่ยกลอยเลย
มันของผมเห็นว่าตัวนี้
มีจอง
มีอีกมีอีกมีอีก
มันไม่ได้มีตัวเดียว
จอกไว้โอ้โห
เหี้ยเฉียดหน้าเลยหลบทัน
เฉียดหน้าเลยพี่
มันไม่ได้มีตัวเดียวนะตาล
เอาอีกอีกอีกที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ดูของใครดิเละเลยเนี่ยผ้า
ของผมไม่เป็นไรหรอกมันเป็นผ้านั่นเฉย
โอ้โห
เช็ดแล้วทิ้งได้เลย
ตรงไหนนะตรงไหนนะตรงไหนนะ
ตรงนี้แหละ
ตรงไหนนะไปด้วยตรงไหนนะ
ตรงนี้เลยใกล้ๆเนี่ยกินอยู่แค่เนี้ย เนี่ย
ตามมามันตามมา
มันตามมา มันมาตั้งแต่นู่นเลยนะตาล
มันบอกแล้วว่ามันเฝ้าผมรอผมอยู่
เลอะพี่หน้ามันเลอะ
ไม่มี
โอ้ดีนะหลบทัน
หน้าไปเลยพี่
มีภาพแป๊บไปโดน
เมื่อกี้หลบโชกทันเมื่อกี้
มีห้ามด้วยนะมีห้ามด้วยนะ
มีห้ามด้วย
มีตัวเดียวแน่ตาล
ตอนนี้ก็ เรียนต่อนะตอนนี้เป็นหมายสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่เราจะเข้าฝั่งกันนะ วันนี้ก็ตาน้ำบ่ายนะครับ
น้ำเย็น
เอ้ยน้ำเย็นนะครับเช้ากับบ่ายเหงาเหงาแล้วตีไม่โดนหาอะไรเลยนะ
น้ำบ่าย
หมายสุดท้ายครับ
หมายสุดท้ายครับ
ก่อนเข้าบ้าน
ตาน้ำบ่าย ใช่
น้ำลึกไหมพี่
ตาโทษนะ ตาโทษนะ
เป็นฟองอยู่แล้ว
อ๋อ
คุณตีไหนวะเนี่ย
ขึ้นบนแล้ว จัดไป ปิดคลิปสวยๆสักตัวนะ
เออขอสักตัวนี้ปิดคลิปสวยๆหน่อย
ตีชิดฝั่ง
หัวแหลมตรงหูขาวๆข้างหน้ามันจับ
ข้างหน้าอาจารย์
โอ้ไหลแรงใช่ปะ ตีออกนู่นเลยดูมันไหลดิ
ต้องตีเอาขวา
ดูมันไหลดิ
ตีไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่เนี่ย ผมตีไว้นี่แป๊บเดียวมันออกนี่แล้ว เฮ้ย มีอะไรมาสะกิด
ยัง
เกี่ยวกันเปล่า ไม่โดนนี่หว่า อะไรวะ
ไปครับตีเข้าหัวแหลมมัน
ตีเอาไว้นั่นแหละ มันได้ เดี๋ยวปล่อยให้มันไหลเข้าไป
หน้าเลยตาล
ฮะ
ด้านหน้าเลย
นี่ก็จะหวด
เนี่ยหัวเฉียงเฉียงเนี้ย
นี่ก็จะหวดแล้วเนี่ย นั่งก่อนยืนไม่ได้เนี่ยแม่งหงาย
เอาเลยไหม สวย ตามมานี่แหละ
สวยๆมีผัวหมดแล้ว นี่มันเหมือนอยู่เขื่อนเลยนะกระสูบหน้าผา ตีพวกกระสูบหน้าผา
โอ้ไหลไหลไหล โอ้ปี๊ดเลย โอ้โห
สวยงามจริงๆครับที่นี่ ต้องกลับมาซ้ำนะ ไม่ได้ตกนานนะจำไม่ได้นะว่า feel หมึกจับเป็นไงนะเมื่อเช้าก็เลยว้าวุ่นอยู่พักนึงนะพักใหญ่ๆเลย
หัวร้อนเลยครับ
โอ้
โดน
ฮะ
เราไม่รู้นะจำไม่ได้จริงพี่ feel แม่งเป็นไง
<laughs> หลับไง
เกือบหลับแต่กลับมาได้
ถ้าแม่โยยืมตั้งแต่นี้ไม่โดนหรอก
โอ้โหโยหมาน่ะนะโยเท่นะ
นี่ผมใช้ตัวเดียวแล้วจะได้ตัวมาเลย
เหมือนกันนะ
ตัวนี้เน้นๆเลย
ตัวนี้ก็อย่างเดียวเลย
เปื่อยหมดแล้วดูสีดิ
ของไอ้ยามาพี่
ใช่
โอ้ยตัวกล่องเหลืองใช่ไหม
ไทยไอซีรีส์ F อะฮะ จะมาตรงนี้
วัดตรงนี้
เมื่อเช้าก็ หมึกก็ไม่ได้นะครับคนอื่นได้กันนะว่าฝนตกด้วยนะโอ้โห ตก2 ชั่วโมงกว่าได้นะ
ได้แต่ไม่ได้คลิปอะ
เนี่ยตกฝนตกตอนนั้นมึงไม่จับอยู่
ถ่ายไม่ได้
ฝนตกก็หมึกก็จับนะครับแต่ว่าไม่ได้เปิดกล้องนะ
เปิดไม่ได้ครับเปียก
เปียกครับ
ช่วงฝนตกผมได้ 4-5 ตัวอยู่นะ
ต่อ power bank กัน
เข้ากัน
ได้
นี่นะ
ได้มีแอนเลย
ใช้ตึงเหรอ
ไม่ได้
เมื่อวาน
เคยได้
เรียบร้อยครับนะสำหรับวันนี้นะกับไต๋ยุทธ สัตหีบนะครับหมึก งาน cast งาน trip run นะสำหรับตัวผมวันนี้ได้แค่5ตัวนะเกือบแห้ววันนี้
ช้าเป็นไงช้าเป็นไง
เช้ากับบ่ายนี่หลับนะ
หลับป่ะ
เจอฝนนี่ยิ่งจะหลับเข้าไปใหญ่
ตัวแรกตัวกี่โมง
ตัวแรก3 โมง
เท่าไหร่
ตัวแรก3 โมงกว่าครับมาได้5ตัวตอนแบบ
โยยืมด้วยป่ะ
ยืมทุกอย่างยืมหมดนะวันนี้ก็
เปิดประสบการณ์ใหม่ไหม
วันนี้นะหมึกของเราก็ทั้งหมด71ตัว
71
71ตัวนะครับวันนี้ก็ช่วยๆกันตกนะ ก็สนุกมากสนุกมาก
ถ้าไม่ได้ตาตอนเย็นแย่เลยเนี่ย
ถ้าไม่ได้ผมตอนเย็น5ตัวนี้พรุ่งนี้แม่งกระเด็นหมดอ่ะบอกให้
โอ้ยเฉียดจริง
<laughs> ก็โอเคนะขอบคุณพี่ๆนะนะครับทุกการติดตามนะโอกาสหน้าจะไปตกอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะวันนี้ผมช่องตกกับตาลโอนนักล่านะครับแล้วก็พี่เบียร์แล้วก็ช่องน้านายนะครับ อะไรนะนายเต๋า
ตกไม่เก่งไงตกบ่อย
ตกไม่เก่งแต่ตกบ่อยนะครับก็ลากันไปก่อนนะเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ